รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Honda Accord ค่ะ 2.0 EL ปี 2013 สีดำค่ะ ยังไงนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ Honda Accord ไว้ใช้นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าราคามือสองน่าสนใจมากๆค่ะ ประหยัดมาเกือบเกือบล้านเลยนะคะ อย่างน้อยอ้อยว่าต้องมี 8-9 แสนอะประหยัดมาคุ้มมากๆค่ะ ที่จะได้รถ segment นี้สักหนึ่งคันไว้ใช้งานนะคะ ยังไงตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้าโคมไฟเดิมนะคะ สวยๆ ใสๆเลยค่ะ ไฟหน้าได้เป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ไฟ daytime นะคะ เป็นเส้น LED แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า 2 ชั้นโครเมียมสีเงินนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ มาครบเลยนะคันนี้ออปชั่นได้ครบเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ สีเต็มนะ ฝากระโปรงไม่มีรอยหินกระเทาะนะคะ สีเต็มเลย ด้านข้างนะคะ ได้ยางของมิชลินค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ 22550 R17 นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 สเปคโรงงานเลยค่ะ สภาพสวยๆ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขูดหรือถลอกจากฟุตบาทเลยนะคะ หรือว่าการใช้งานมาที่ขูดขีดเลยค่ะ ล้อแม็กสวยกริบเลยนะ ด้านในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ทุกอย่างคงสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่เป็น LED แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆกุญแจนะคะได้ 2 ดอกแบบนี้เลย แล้วแต่การใช้งานเลยนะคะ มีทั้งหลักทั้งสำรองครบเลยค่ะ ประตูนะคะ เปิดปิดสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่สัมผัสนะคะ กดล็อกกับปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะกุญแจไม่ต้องหยิบออกมาเลยนะ สภาพด้านในนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นหนังสีเบรดทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมนะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับนะ คันนี้นะคะลมยางนะคะ เจ้าของเดิมเติมแบบไนโตรเจนมานะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปก็สามารถเติมลมยางไนโตรเจนได้เลย คือข้อดีนะคะ ลมยางไนโตรเจนเวลาที่ยางแตกนะคะ มันจะไม่ได้มีการระเบิดนะคะ ก็คือไหลรั่วออกมาทั่วไปก็คือ safe แล้วก็ปลอดภัยในการใช้งานของเราด้วยนะคะ มาต่อกันที่แผงข้างเลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะ มาพร้อมกับม่านบังแดดด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ต้องการแบบว่าบังแดดนะ ก็สามารถเปิดและเก็บได้เลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ นี่เลยโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สีด้านข้างตรงนี้นะคะ สีเต็มนะ ไม่เจอแผลสด ไม่เจอรอยถลอกไม่มีบุบนะคะ ท้ายรถเช่นกันค่ะ สีเต็มนะ ไม่เจอแผลสดเช่นกันนะคะ ตัวโคมไฟนะคะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะคะ โคมไฟท้ายทุกอย่างสมบูรณ์มากๆค่ะ ฝาท้ายนะคะ กดหนึ่งทีจะมีตัวสัญลักษณ์ให้เปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็กดและสามารถเปิดได้เลย ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ได้กล้องมองหลังมาด้วยค่ะ ด้านท้ายกว้างมาก เก็บของได้เยอะมากๆ คือก่อนหน้านี้อ้อยรีวิวที่เป็นไฮบริดไปใช่ไหมคะ ตัวไฮบริดเนี่ยคือสัมภาระท้ายก็จะถูกกั้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะว่าเอาไว้เก็บตัวแบตเตอรี่ แต่ตรงนี้ได้ใช้งานเต็มๆนะคะ ก็คือกว้างมากค่ะ เก็บของได้เยอะมาก มาพร้อมกับแผ่นยางนะคะ ลองทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลยค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะรางน้ำนะ เห็นอาร์คชัดๆนะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมนะ โอเค ด้านข้างนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันสูงสุดนะคะ ถึง E85 กันเลยค่ะ คันนี้สีสวยมากๆค่ะ สีดำเงามาก สีเต็มเลยนะคะ แผงข้างค่ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ เพื่อนๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ มาต่อกันที่ประตูบานสุดท้ายกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลย ใครที่อยากได้บอดี้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวตามอ้อยไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยค่ะ การรับประกันตัวรถนะคะ 1 ปี 30,000 กิโลค่ะ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ซื้อรถกับเราสบายใจแน่นอนค่ะ โครงสร้างนะคะมาดูกันได้เลยนะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงมีไขมีแกะออกมานะคะ แต่การันตีว่าไม่ได้มีการชนหนักแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวอาร์คนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากซุ้มล้อนะคะคานหน้าทุกอย่างยังอยู่ สภาพที่สมบูรณ์นะคะ รูกลมไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สติกเกอร์บาร์โค้ดถึงจะเลือนลางไปหน่อยนะคะ แต่รับประกันว่าเป็นฝากระโปรงแท้ที่ออกมาจากโชว์รูมแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับรถวันที่รับรถมาเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดกับลายไม้แบบนี้เลยค่ะ สภาพตัวเบาะภายในนะคะ สะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ เพราะทางร้านมีการสปาทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะคนนั่งตรงนี้นะคะ ได้เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยค่ะ แต่คนขับนะคะได้แบบ memory 2ตำแหน่งด้วยค่ะ หน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็จะแสดงผลวิทยุนะคะ Navigator ตัวกล้องมองหลังนะคะ ก็คือเป็นหน้าจอที่เป็นแบบ 2 ชั้น แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ พัดลมแอร์ความเย็นแอร์อุณหภูมินะคะ สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆค่ะเพื่อนๆ ใหม่มากเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ ปุ่มปิดม่านบังแดดหลังนะคะ แล้วก็ช่องวางแก้ว ช่องเก็บของ ด้านในนี้มีช่องเสียบ AUX นะคะ พร้อมที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์อยู่ด้านในนี้ด้วยนะคะ ตัวสภาพของคอนโซลนะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้าพวงมาลัยของอ้อยเลยนะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถบลูทูธรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งขวาสุดค่ะ จะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะ พวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ เป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาเป็นระบบไฟนะคะ ระบบสตาร์ทของคันนี้เป็นแบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ 169,398 กิโลเมตรค่ะ รถปี 2013 นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่เฉลี่ยปีละประมาณ 20,000 โลนะคะ ทั่วไปตามการใช้งานเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ขวาสุดเลยของอ้อยตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ พับออโต้ central lock นะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยทั้ง 4 บานเป็นออโต้1ฝั่งคือฝั่งคนขับนะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวสภาพเบาะด้านหลังก็สะอาดสะอาดเช่นกันเลยค่ะ เป็นหนังสีเบจเหมือนกันนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ความเย็นทั่วถึงรอบคันแน่นอนค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งแอบเห็นพอดีเลยในเบาะของเบาะคนนั่งนะคะ นี่เลยสวิตช์ตรงนี้ แล้วบอกเลยว่ามันใช้งานจริงนะคะ เพราะว่าคือเวลาที่แบบเดินทางกับลูกใช่ไหมคะ น้องเอนหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถปรับได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเอามือไปเอื้อมเปิดปิดเลย เอื้อมปิดหรืออะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ มันสะดวกสบายจริงๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ด้านนี้ก็กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ เวลาที่ใช้รถไกลๆนะคะ หรือว่าใช้รถ ที่มีรถที่มีขนาดสูงเดินตามหลังเรามาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะตัดแสงให้อัตโนมัติทำให้แสงมันไม่ได้แยงตาหรือว่ากวนใจในการขับขี่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Honda Accord 2.0 EL ปี 2013 นะคะ สีดำเลขไมล์นะคะ ประมาณแสนกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็ใครที่หาอยู่นะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ บอกเลยวันนี้ราคามือ 2 ว้าวแน่นอนค่ะ เปิดขายเพียงแค่ 519,000 บาทค่ะ ถือว่าราคาประหยัดไปกว่าป้ายแดงแบบว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ ใครที่ขวัญใจ Accord นะบอกเลยว่า น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ โปรโมชั่นดี ๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะดอกเบี้ย 2.79 นะคะ ตลอดอายุสัญญาให้ยาวนานสูงสุดกันที่ 5 ปีเลยค่ะ หรือค่ะอยากผ่อนสบาย ๆ นะคะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ สามารถซื้อรถกับเราได้เลยค่ะ เรามีบริการค่ะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยค่ะ โอเค ดูรถแล้วอยากได้รถแล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-564-6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ การรับประกันนะคะ ทางร้านรับประกันตัวรถให้นะคะ 1 ปี 30,000 กิโลเมตรค่ะ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ซื้อรถกับเราสบายใจแน่นอนค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.